รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จากภารกิจการเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ตัวร้าย ให้กลายเป็นดรายไอซ์น้ำแข็งแห้ง พระเอกรูปงาม วันนี้เรามาติดตามกันต่อกับสุดยอดภารกิจช่วยชาติของน้ำแข็งแห้ง ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ใส่ทำไมครับเนี่ยใส่ทำไม
เริ่มมีความชื้นแล้วครับนี่ปกป้องปกป้อง
โอ้โห อันนี้ตั้งแต่ ตอนที่แล้วที่เข้าโรงงานคุณยังไม่คืนเขาอีกเหรอ
จำได้ด้วย
แค่นี้ก็เอาเนี่ย
ที่ระลึกที่ระลึกเออต้องคืนด้วยเหรอ
ต้องคืนสิครับ
เอาลืมคืนอ่ะไม่ต้องพาฮาเลย
เออ
เอาให้เคลียร์ครับผมพามาทำไมครับผม
เออ อ้าววันนี้ครับจะมาดู อาโนเวชั่น ช่วยชาติ
อืม
คาร์บอนไดออกไซด์ที่คุณเคยกล่าวหาว่าเป็นผู้ร้ายจำได้ไหม
เดี๋ยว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 ครับผม
อืม
มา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 โยนความผิดฮะไม่ใช่ผู้ร้ายครับผมคาร์บอนไดออกไซด์กลายเป็นพระเอกรูปหล่อน้ำแข็งแห้งเออ
โอ้ กลับคำเชีย
โยนโยน
ใช่ครับอย่างที่เรารู้กันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
ว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสามารถมาเป็น อาโนเวชั่น ก็คือน้ำแข็งแห้งสร้างประโยชน์จากผู้ร้ายกลายเป็นพระเอกแล้ว
อืม นี
วันนี้นะครั่บน้ำแข็งแห้งจะเป็นวีรบุรุษช่วยชาติครับน้ำแข็งแห้งจะมาช่วยชาติที่จันทบุรีแห่งนี้อืม
หุย ผมรู้แล้ว
นั่นแหละ
นี่เอาน้ำแข็งแห้งมาดองทุเรียนส่งออก
ชุ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
อาโนเวชั่น ช่วยชาติน้ำแข็งแห้งมากกว่านั้นครับผม
ครับผม
วันนี้พาคุณมาที่นี่เนี่ยเพื่อที่จะมาดูการทำ
เฮ้ย โอ้โห โอ้ยเครื่องบินจริงด้วยโอ้ยโอ้โห ปีกมาเลยเลยโอ้โห สุดยอดเลยพี่ก้องโอ้ยเอากล้องมาวะกล้องมาถ่ายรูปมา
ดีใจ พอแล้วไม่ใช่วันเด็กไม่ได้มาพามาเล่นเครื่องบินวันเด็กนะครับโอ้โหนี่ผ่าน
พี่ก้องเครื่องบินจริงเนี่ยดูดิ
ผ่านวันเด็กมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วยังไม่ไม่เลิกดีใจอีกครับ
โอ้ยไม่เคยได้ใกล้ชิดขนาดนี้อ่ะ
โอ้ย นี่แหละครับผมคือสาเหตุที่ผมพาคุณมาวันนี้ครับ อาโนเวชั่น
อืม
ช่วยชาติเราจะพาคุณมาขอฝนครับนี่
ขอฝน
อืม
ขอฝน ขอฝนมันต้องใช้เครื่องบินด้วยพี่
อ้าวใช้สิ
โอ้ยขอฝนไม่ต้องใช้เครื่องบิน
อ้าวคุณใช้อะไร
ใช้อีกนี่
โอ้โห มาเป็นตัวเลย
อืม
แห่นางแมว
อืม
โอ้โหเขาไม่ใช้กันแล้วเดี๋ยวนี้ โอ
ใช้แล้วเหร้อ
มาแห่นางแมวขอฝน
โอ้ยถ้านางแมวไม่เอาก็ต้องไอ้นี่
เออ โอ้โห บั้งไฟจุดกันเปรี้ยงปร้างเลยอันนี้ก็ยังไม่ได้ครับ
น่ะ อืม โอ้โหไม่ได้เหรอ
เออไม่ได้
ถ้าไม่ได้ก็ต้องไอ้นี่
อันนี้ไปกันใหญ่เลยปักตะไคร้เขาเอาไว้ไล่ฝนไม่ได้ขอฝนโอ้ย
อ่า อ้าวเหรอ
วิธีขอฝนวันนี้เนี่ยเป็นหลักวิทยาศาสตร์ครับผม
ครับ
อืมแล้วก็ใช้งานได้จริงและช่วยชาติอีกด้วย
อืม
แถมมีน้ำแข็งแห้งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับนี่คือการทำฝนหลวงครับลำแบบนี้เลย
โอ
ที่นี่เลยกองบินสามสิบเอ็ดจังหวัดจันทบุรี
้ สุดยอด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่วีรบุรุษของเราก่อนเริ่มหาก่อน
ใครครับ
น้ำแข็งแห้ง ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดูซะมั่งสิครับจ่าฝูงเบรกเนี่ยก็ต้องเบรกตามโอ้โห
อะไรพี่
พิกัดเขาบอกว่าอยู่แถวๆนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้อง มันมันถังอะไรเนี่ยพี่
เราจะไปรู้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ห่างก่อน
มีฟังเสียง
เฮ้ย
ทำอะไรครับเมื่อกี้
ผมได้เสียงอะไรแห้งๆอยู่ข้างในครับ
โอ้โหเสียงแห้งๆเป็นยังไง
อืม
คุณก็เวอร์ไปไม่รู้หรอกครับว่าในนี้อาจจะมีน้ำแข็งแห้งหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวอย่าเข้าไปใกล้เอางี้ เรา ลองเปิดดูเลยดีกว่าพี่
เฮ้ยไม่ใช่ของเราไว้มาเปิด
เดี๋ยวก่อนน้อง
เฮ้ย
มาจากไหนกันเนี่ย มาทำอะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิครับเออ
เฮ้ย หน้าคุ้นๆ
เฮ้ย
มันเคยเห็นที่ไหน
เฮ้
เอ๊ะ
ยเคยดูแน่เลย อาโนเวชั่น ช่วยชาติครับ
โอ้ว่าแล้วเชียว คุ้นหน้ามากเลย
เคยดูเหรอพี่
ครับผม
โอ้ย
วันนี้ครับมาตามหา อาโนเวชั่น ช่วยชาติที่นี่ครับผมเราตามตั้งแต่คาร์บอนไดออกไซด์มา
อืม
อืม
เป็นน้ำแข็งแห้งแล้ววันนี้จะมาดูการทำฝนหลวงที่นี่ครับ
ครับผม
แต่ไม่รู้ว่าน้ำแข็งแห้งตอนนี้อยู่ที่ไหนครับพี่พอจะทราบไหมครับ
อยู่ที่นี่ไงครับ ตรงนี้เลย
โอ้ย
นี่แหละครับน้ำแข็งแห้ง
โอ้คุณมองเห็นใช่ไหมครับ
ไม่เห็นฮะ
โอ้โหใช้จินตนาการล้วนๆ
เห็นแต่แบบขอบๆเนี่ย
ไปเอาอุปกรณ์เสริมมาสิครับโอ้โห
รอแป๊บนึงโอ้
เก้าอี้
นี่เขาเตรียมไว้สำหรับคุณเลยนะ
เร่ง ไม่มาช่วยกันเลย อยากเห็นน้ำแข็งแห้งครับ
ตอนนี้เห็นแล้ว
โอ้โห
โอ้ยดูมึงดิโอ้เปิดมาถึงปุ๊บมีไอเย็นๆออกมาเลยเห็นไหมครับโอ้ ที่นี่เนี่ยรับน้ำแข็งแห้งมาเพื่อทำฝนหลวงนะครับมีความถี่แล้วก็รับมาเยอะแค่ไหนครับ
ครับโดยเฉลี่ยก็ใช้ประมาณเดือนละสิบตันนะครับผม
โอ้โห
โอ้ย
เยอะนะแต่ว่าสิบตันนี้เนี่ยสามารถสร้างฝนได้เยอะแค่ไหนครับพี่
ตัน
ใช้ในการทำฝนได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับผม
สิบห้าวันต่อเดือน
สิบถึงสิบห้าฝน
อืม
เดี๋ยวมันจะต้องทำยังไงต่อครับ
ครับก็เดี๋ยวจะต้องให้เด็กๆเนี่ยยกขึ้นเพื่อเข้าเครื่องบด
เอาละครับผมพร้อมแล้วทีนี้เราก็เอาไปบดแล้วก็เอาไปบินกันนะครับพี่ตั้ม
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ยังบินไม่ได้ใครนะตั้ม
นี่หัวหน้าผมครับผอ.วาสนาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ครับ
อ่ะมาจากไหนกัน
โอ้โห โอ้โห
ครับผอครับ
สวัสดีครับอ่อนน้อมมากเลยค่ะ
เห็นคำว่าผอไม่ได้เลย
โอ
โอ้โห
้
ครับครับว่าไงครับว่าใครครับ
คือ โอ้โห คือพวกเราสองคนครับติดตามภารกิจช่วยชาติครับตามน้ำแข็งแห้งมาจะมาดูการทำฝนหลวงที่นี่ครับ
ครับ
ทีนี้เราเจอน้ำแข็งแห้งแล้วเนี่ยไปทำฝนกันเลยได้ไหมครับ
มันยังไม่ได้ เอ่อกว่าจะเราจะบินทำงานเนี่ยเราต้องวิเคราะห์อากาศก่อนค่ะนะมันยังทำเลยไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจร้อนเราอะ
เราต้องมีการวิเคราะห์สภาพอากาศก่อน
อ๋อ
ก่อนที่จะตัดสินใจขึ้นไปทำงาน
อ๋อครับผม
นะคะ ถ้าอยากจะรู้ขั้นตอนอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะเดี๋ยวเรากำลังจะมีการวิเคราะห์สภาพอากาศ
โอ้โหเยี่ยมเลย
โอเคเนาะ
ได้ครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรนี้เชื่อครับผอครับ
ไปอ่ะไป ไปเลยค่ะไปเลยเนี่ยกำลังจะเข้าเรื่องของบรีฟอยู่นะฮะโอเคครับ
เหรอครับ งั้นไปเลยครับขอเข้าร่วมด้วยนะครับ
ไปเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ มาดูการทำงานของเราจริงๆไปเลยจะได้เข้าใจมามา ก่อนที่เราจะตัดสินใจการทำงานนะฮะก็จะมีเนี่ยนักบินอะไรก็จะมาฟังกันเชิญค่ะเชิญเชิญ ไม่พอนะนี่ของจริงนะก็คือว่าเราดูไว้ว่าสะท้อนขอบคุณค่ะ
คู่หูผมเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเคยผ่านงานทางด้านกรมอุตุมาแล้วนะครับพยากรณ์อากาศ
เดี๋ยว เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวฮะ
อ่ะพยากรณ์ให้หน่อยดิ
สำหรับการพยากรณ์อากาศของเราในวันโอ้ยไม่เป็น
เอาไม่เป็นเหรอ
นี่ไงโอ้โห เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
ครับ เห็นเห็นอะไรฮะ
แผนที่ไงครับยังไงครับพี่โอครับ
โอ้นึกว่าเข้าใจโอ้โห
ก็อันนี้เนี่ยเป็นแผนที่นะคะในในใน area ที่เราทำงาน
ครับ
ครับ
area ที่รับผิดชอบทั้งหมด สมมุติว่าสมมุติว่าอันนี้เป็น area ที่ที่เป็นเป็นเป็น target
ครับ
ของวันนี้
ครับ
อ่า
นะฮะเออสมมุตินะอ่ะสมมุติง่ายๆ สมมุติว่าเราทำทุกขั้นตอน
ครับ
นะขั้นตอนที่หนึ่งเราก่อเมฆก่อน
อืม
เราต้องการให้ฝนมันไปตกตรงนี้
ครับ
วันนี้ลมเป็นแบบนี้เอ้ยเราอาจจะต้องบินประมาณอย่างนี้ นะคะนี่นะนี่นะ
ทิศทางการบินคือต้องอย่างนั้น
ใช่เครื่องบินก็ไปบินไปจนถึงจุดนี้นะ
ครับ
อาจจะบินที่ความสูงประมาณ หกพัน ฟิต
อือฮึ
นะความสูง หกพัน ฟิต เสร็จแล้วก็เริ่มวอสี่เริ่มโปรย
ครับ
นะเริ่มโปรยโปรยไปทิศนี้ จนกว่าสารจะหมด
อุ้ยทำไมบินไกลจังเลยครับพี่โอครับ
ไม่ไกลนะ
ไกลนี่ฮะโอ้โหดูตรงนี้เราอยู่ตรงนี้สระแก้วอยู่นู่นนะพี่
เออ
ก็เสร็จแล้วนี่คือขั้นตอนก่อเมฆกันใช่ไหม
ครับ
อ่าเดี๋ยวเมฆมันจะเริ่มมีแล้ว
อ๋อ
เราก็มีขั้นตอนที่สองนะฮะแล้วขั้นตอนที่สองเราก็ไปบินอย่างนี้อีก
ขยับมาสตาร์ทตรงนี้
โอ
เออนี่ขั้นตอน้ที่สองนะอันนี้ขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งใช่ไหม
ครับ
นี่ขั้นตอนที่สอง
อื
ครับ
ม
เราก็ไปเริ่มทำงาน
ขั้นตอนที่สองทำอะไรครับ
ก็ไปเลี้ยงเมฆให้อ้วน
อ๋อ
นั่นแน่
เกิดลมเป็นทิศทางนี้
ครับ
ฮะ
แต่เราก็จะยังต้องการทำงานให้ตรงนี้เหมือนกัน
ครับผม
อือฮึ
เราบินอย่างนี้ก็ไม่ได้อะ
ไม่ได้
ฮะ
เราบินอย่างนี้ก็ไม่ได้
ผมผมขอผมขอเดาได้ไหมฮะว่าเราต้องบินยังไง
อ้าวเดาเลย
อ้า
อ่
อ่าอ่า
ว
า
มามา
นี่
ไปลุย
เดามา
ทิศทางลมอย่างนี้ใช่ไหมพี่ก้องครับ
ครับผม
ขั้นตอนแรกนี่เราต้องบินอย่างนี้ฮะ นี่
อ่า
เฮ้ย เอาใบสมัครมาให้มันกรอกเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกครับพี่
หน้าที่นักวิชาการนะครับ
เนี่ยใช่
คนสวยโอ้โหนึกว่าจะไม่เล่น
เห็นไหมเขาไม่เล่น
ใช่เลย
ด้วยหรอก
ด้วยหรอกนี่
ก็คืออย่างนี้คอนเซ็ปต์มันเป็นอย่างนี้
ครับ
ถูก
จริงๆ
อ๋
ต้อง
นะคะเราก็จะต้องดูเรื่องของทิศทางลมเป็นหลักสรุปสั้นๆ
อ อ่า
ครับ
หลักของฝนหลวงเราสาม step นั่นแหละเออ
สาม step ครับ
อืม
หนึ่ง
ก่อเมฆ
ก่อเมฆ
เลี้ยงให้อ้วน
ครับ
ครับ
โจมตี
ภารกิจการบินขึ้นฟ้าสร้างฝนหลวงผ่านการเตรียมงานเรียบร้อยแล้วเรามาติดตามกันช่วงหน้าว่าคุณก้องและคุณชิงจะผ่านความท้าทายนี้ไปได้หรือไม่ในอาโนเวชั่นช่วยชาติ